สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้เราจะมา
ดักนกคุ้ม
ดักนกคุ้มนะ
ครับ
นะครับ จะมาดูวิธี ดักนกคุ้มนะครับ ที่ผมเจอแล้วนะนี่ครับ ที่นกคุ้มมันนอนนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับนี่ขี้บานเลยเดี๋ยวมาหาทาง เราดักกันนะกับลูกชาย นี่มาลองดูต่อนกคุ้มรุ่นใหม่อุ๊ย ครับพื้นที่นะครับป่า นี่ครับมีจอมปลวก หลายๆอย่างนะครับ รอบด้านเลยนะครับ พื้นที่ นี่อากาศมันร้อนนะครับ ส่วนมากมันจะไม่ค่อยเดิน ครับ มันร้อนเราต้อง ดักอยู่ ในร่ม นะครับน้าอ่อยตามร่มนี่ครับพื้นที่ นะครับนี่ครับ ครับเราต้องดักตามร่มนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขี้นกสดๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับขี้นกนกคุ้มนะครับ ที่มันเล่นบานเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดัก นะครับ ครับนี่ครับบริเวณ ต้องดักตามร่ม
นี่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 
ร่มนะครับ
พ่อนี่ไง
นี่
พ่อ
ครับ พื้นที่ที่ต้องการจะดักนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เขาจะขึ้นมาแท็ก นะครับนี่ รอยนกทั้งนั้นเลยนะครับ ขี้นกนะครับ ทำเลสวยครับนะครับ
ดูพ่อ
เดี๋ยวจะได้ลุ้นกันนะครับ นี่นะครับ
โอ้ขนนกเต็มเลย
นี่ครับ อืม รอยนกมันเล่นนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้เยอะ
นะครับ อืม นะครับนี่นี่รอยใหม่ๆนี่รอยใหม่ๆเราเจอกัน นะครับเนาะ ชมพื้นที่ก่อนนะครับ นะครับนี่จอมปลวกนก ตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับ นกมันก็ต้องอาศัยตามร่มเงานะครับ เข้ามาหลบหาอยู่หากินนะครับ นี่ครับพื้นที่นะครับ รอบๆโดยรอบๆครับรอยเพียบเลยนะครับ ที่ทำไว้นะครับ นี่ครับ เขาจะมาเล่นตามนี่นะครับ ตอนนี้เราต้องหา ดักตามร่มนะครับ เพราะอากาศมันร้อนนะครับนกจะไม่ค่อยวิ่ง สายหาร่มเงาดีๆนะครับผม นี่ครับ ขี้เป็นกองเลยนะครับสายนอนนี่นะครับกลางคืนเนาะ นี่ครับแอ่งมันที่มันนอนนะครับดูขี้รอบๆนะครับ นี่เขาดักมานะครับ หาดักตามที่ร่มๆก่อนนะครับผม
ใช่
นะครับครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน
Music.
นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเข้ามาลุ้นกันนะครับ ว่าผลจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะเดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูนะครับ นะครับได้เวลาไป ยามนกแล้ว นะครับเนาะ มากับลูกไส้เนาะครับ มาครับปล่อยนก โอ้ยมีแต่หมองนกเดี๋ยวเบิ้งลูกไปเบิ้ง นู่นหนูไปดูฝั่งนู้น เดี๋ยวพ่อดูฝั่งนี้ ไปแล้ว